สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับก็ถึงวัดถ้ำแจงแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินไปตรงนู้นกันแต่ว่าแดดค่อนข้างที่จะแรงนะครับเดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปสักครู่นะครับทุกคน
ที่สุดก็ตามท่านสามารถเขียนชื่อ ตามมอบให้กับโรงเรียนต่างๆนะทั่วทั้งเขตจังหวัดเพชรบุรีและในเขตอำเภอชะอำนะครับ
เดี๋ยวเรารอพี่ๆครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บริเวณรอบข้างนะครับคือแบบสวยมากๆครับทุกคนแล้วก็พญานาคแบบว่าสูงมากนะครับ
ก็มอบเป็นทุนอาหารกลางวันให้กับน้องๆหนูๆในนักเรียน
จะถ่ายบรรยากาศด้านหลังให้ทุกคนดูก่อนนะครับทุกคน ด้านหลังแล้วก็บรรยากาศด้านข้างนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินไปตรงกลางกันนะครับทุกคน
ในส่วนบุญทางวัดของเราก็จะนำไปมอบให้กับ ลูก มานะตามจุดต่
จะเดินไปตรงนู้นกันนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นจุดด้านหน้านะครับ
างๆนะครับจุดที่หนึ่งก็จะอยู่ที่
เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านหน้ากันครับทุกคน
ด้านท้ายของที่สองก็จะอยู่ที่ด้านท้าย
บริเวณด้านหลังนะครับก็จะเป็นภูเขาสูงสวยมากนะครับ
ของลานจอดรถ นะ ที่แสดงให้ได้นะในเขตที่เราต้องเลยครับ
นี่ครับทุกคนตอนนี้คนเยอะมากนะครับวันที่ห้าธันวาคมนะครับ
เราเปลี่ยนเพื่อสักการะบูชาพระบรมปู่ก่อนนะเลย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 
คนเยอะมากนะครับ พอดีถ่ายรูปร่วมกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปนะครับทุกคน ตอนนี้คือแบบคนเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนเดินเข้าไปข้างในกันนะครับก็สามารถเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็สิ่งที่ปรารถนาได้ครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็มาถึงวัดถ้ำแจงเลยนะครับ
สำหรับท่านที่เดินทางมาถึงนะครับ นะผู้ขอสำหรับท่านเลยก็เลยคือทำบุญทำกำลังศรัทธานะตัวทานสี
บรรยากาศด้านหลังก็จะเป็นภูเขานะครับ ตอนนี้คนเยอะมากนะครับมาทำบุญแล้วก็
ก็ตามแต่บ้านด้วยกันนะร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างอุโบสถทางวัด
มาถ่ายภาพด้วยครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนนะครับทุกคนแล้วก็รอรอพี่ๆนะครับ
สำหรับสถานยาเจ้าของในเรื่องอะไรก็ ให้เราได้ที่
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะครับ
ที่จะหน้าของปู่น้องที่ ทางวิชาของหลวงปู่และ อาจารย์สีเลยนะสำหรับท่านที่เดินทางมาถึงนะครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะพาทุกคนไปดูความสวยงามขององค์พญานาคนะครับ
ครอบครัวเป็นมาถึงข้าวสารได้เลยส่วนข้าวสารที่พ่อแม่พี่น้อง
เดินขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวพี่ๆเขาก็จะแยกย้ายกันถ่ายภาพนะครับ
ศรัทธาที่จังหวัดทุกท่านได้ร่วมทำบุญถวายสถานวัดด้วยนะ
เดี๋ยวเราก็จะถ่ายใกล้ทุกคนดูนะครับ
ทางวัดของเราก็จะเป็นชาว
ครับทุกคนบริเวณใกล้ๆนะครับ
ทั่วเขตจังหวัดเพชรบุรีและในเขตอำเภอ ที่ยากไร้ให้ถูกตรวจสอบมา
ตอนนี้นะครับทุกคนเราเดินมาใกล้ๆแล้วนะครับคือแบบสวยมากแล้วก็
ตามจุด
องค์ใหญ่มากครับทุกคน
นะครับ ในเขตอำเภอท่า ทำบุญถวายพระศาสนาวัดนะเลยที่เป็นขาว หน้าปู่นะครับหัวหน้า หรือว่าท่านอยากจะเปลี่ยนไม้เปลี่ยนทีนะครับก็ขอเชิญ ที่ด้านบนศาลาการเรียนใหญ่ได้
ก็จะเดินชมบรรยากาศด้านใกล้ๆนะครับทุกคน โอ้ยทุกคนคือแบบใหญ่มากนะครับองค์พญานาคของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินเข้าไปด้านในกันนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะเดินได้นะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปด้านในกันนะครับ ทุกคน ตอนนี้คนก็เดินมาขอพรเยอะมากเลยนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศด้านหลังของผมนะครับ ทุกคน กับองค์พญานาคนะครับ ที่องค์ใหญ่มากๆนะครับ ทุกคนอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวใครมีโอกาสก็สามารถเที่ยวได้ เราจอดรถแรกๆนะครับ ทุกคนคือแบบร้อนมากนะครับ
ก็เดินขึ้นไปที่ด้านหน้าองค์ปู่แล้วนะก็เดินเวียนหน้าซ้าย
แต่ว่าพอเราเข้ามาแล้ว คือแบบอากาศดีมากทุกคน แล้วก็เย็นสบายนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบภูเขานะครับ สูงแล้วก็สวยมาก ทิวทัศน์ดีมากๆครับทุกคน นี่คือภาพนะครับ ทุกคนขององค์พญานาคนะครับ สามารถที่จะเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ บริเวณรอบข้างนะครับ ก็จะเป็นแบบผ้าแดงนะครับสามารถที่จะมาผูกตรงนี้ได้นะครับ
ส่วนผ้าแดงก็เขียนชื่อพระกอพระต่างก็ใส่ที่โต๊ะเลย
อันนี้บริเวณรอบข้างครับทุกคน
ผ้าแดงเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะของโยมท่านเองนะครับแล้วก็ขอพร
แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นภูเขาสวยมากนะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับ ตอนนี้คนก็เยอะมากนะครับ แล้วก็มาทำบุญด้วย
ปรารถนาอยากจะขอพรในเรื่องอะไรเราก็เขียนก็ไปจุดธูป
เดี๋ยวเราเดินเล่นสักครู่นะครับ ทุกคนเพราะว่าเราอยู่ที่นี่ถึงเวลาสิบสองนาฬิกานะครับ
กล่าวคำสักการะบูชาแล้วก็นำผ้าแดงขึ้นไปที่ด้านหน้าองค์ปู่เนาะ
นัดเจอกันเดี๋ยวเราก็จะเดินเล่นที่องค์พญานาคสวยๆนะครับ
ขอให้องค์ปู่สำเร็จตามพร
ซึ่งหลายคนเขาก็มาขอพรกันเยอะนะครับทุกคน
ที่วัด ที่ขอ
เดี๋ยวเราก็จะถ่ายทุกคนดูใกล้ๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น
ได้สำเร็จสมประสงค์นะครับแต่ก็ผูกไว้ที่ด้านหน้าองค์ปู่นะโยมที่จังหวัด
ลำตัวขององค์พญานาคครับทุกคน เนี่ยใกล้ๆอันนี้ก็จะเป็นเกล็ดนะครับ
จะเตรียมสถานที่ไว้ให้
ทุกคนคือแบบสูงมากๆครับทุกคน นี่นะครับ ทุกคนคือลำตัวสวยมากนะครับ
โยมท่านใดครับอยากจะร่วมทำบุญถวายข้าวสารมาทางวัดนะจ๊ะ
ตรงนั้นก็จะเป็นเศียรนะครับทุกคน อันนี้เราก็จะถ่ายใกล้ทุกคนดูนะครับ
ก็ถุงละหนึ่งร้อยบาทนะที่ถุงข้าวสารท่านสามารถเขียนชื่อ ร่วม
นี่นะครับ ทุกคนตอนนี้เราเดินมาที่บริเวณด้านหลังแล้วนะครับ
วัดของเราก็จะเป็นสะพานบุญให้กับท่าน
นี่นะครับ ทุกคนตรงลำตัวนะครับ สวยมากๆ ตรงนี้นะครับ ทุกคนก็จะเป็นส่วนหลังนะครับ ที่เราเดินมาด้านหลังนะครับ ก็ขอพรแล้วก็สามารถที่จะลอดเข้าไปได้ครับ หลังครับทุกคนจะเป็นภูเขานะครับ แล้วก็เป็นแบบต้นไม้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเล่นนะครับ ทุกคนดูความสวยงามขององค์พญานาคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณด้านหลังนะครับ คือแบบลำตัวใหญ่มากครับทุกคน นี่นะครับ ทุกคนบริเวณด้านหลังนะครับ ใหญ่แล้วก็อลังการมากนะครับ อยู่ที่อำเภอชะอำนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ใครที่มีโอกาสมาก็สามารถมาได้นะครับ ตอนนี้ก็แดดก็เริ่มมาครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินลอดองค์พญานาคกันนะครับ
ออกแบบเห็นว่าเขาออกแบบ เนาะความคิดไอเดียเขาเนี่ย
ไอเดียดีมากเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินลอดไปเรื่อยนะครับ เนี่ยครับทุกคนบริเวณภายในนะครับ เราเดินแล้วประมาณสองรอบนะครับ
ไปจุดธูป
เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยนะครับ แล้วก็เดินออกไปนะครับ ทุกคน
ผ้าแดงขึ้นไปที่ด้านหน้า
นี่นะครับ ตอนนี้คนก็ขอพรกันเยอะมากครับ ทุกคน
ลูกหลานของเราปู่ด้วย
ก็สามารถลอดมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ด้านหลังนะครับ แล้วก็
ที่องค์ปู่ช่วยนะครับดู
เดินมาด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราก็ขอพรนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวของเรานะครับ ทุกคน ตอนนี้คนแบบเดินมาเรื่อยๆครับทุกคนเดินเยอะมากนะครับ ขอพรได้นะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่รถกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดด้านหน้าเลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปที่นี่สักครู่กันนะครับ แล้วก็ขอพร แล้วเราก็จะไปที่รถกันนะครับ เพราะเรานัดเจอกันเวลา สิบสองนาฬิกาครับ นี่นะครับ ทุกคนเราเดินมาที่จุดหน้าเลยนะครับ กับองค์พญานาคสวยๆที่อำเภอชะอำนะครับ จังหวัดเพชรบุรี ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญมากๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ทุกคนเป็นห้าธันวาคม คนมาเที่ยวแบบเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงกันนะครับ ทุกคน โอเค เรามาเดินจุดที่หยุดบนเต็นท์นะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเข้าร่มนี้สักครู่กันนะครับ นี่นะครับ ทุกคนองค์พญานาคนะครับ เรายืนรอพี่ๆกันก่อนนะครับ เพราะตอนนี้พี่ๆก็ถ่ายรูปกันอยู่นะครับทุกคนเห็นองค์พญานาคไหมครับ ด้านหลังก็จะเป็นภูเขา คือแบบสวยมากๆครับ ทุกคน ใครที่มีโอกาสมานะครับ ก็สามารถที่จะมาเที่ยวที่นี่ได้นะครับ เราก็จะเดินไปที่รถกันนะครับทุกคน
เสร็จแล้วก็ไปจุดธูป
เพราะว่าจะถึงเวลานะครับ มีประมาณสิบนาทีนะครับ
กล่าวคำสักการะบูชานะและนำพระแดงขึ้นไปที่ด้านหน้าองค์ปู่นะครับ
เราก็จะรออ่าไปที่รถนะครับทุกคน แล้วก็จะไปสถานที่ใหม่กัน ไปรับประทานอาหารก่อนที่เราจะกลับกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะลาด้วย
น้อมจิตอธิษฐานนะขอให้องค์ปู่นั้นทรงประทานพร
ภาพสวยๆนะครับ องค์พญานาคอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ขอ
ทุกคนใครที่มีโอกาสก็สามารถไปเที่ยวได้นะครับบ๊ายบาย
ให้สำเร็จสมประสงค์นะครับเสร็จแล้วองค์ปู่ไปไว้ที่ด้านหน้าองค์ปู่นะ ตู้พระแดงด้านในเลยจ้ะเดินตรงเข้ามาด้านในขวามือเลยนะครับนะที่โต๊ะพานบายศรี คนละหนึ่งกำพระแดงคนละหนึ่งเสร็จแล้วก็มาจุดธูปกล่าวคำสักการะ
เดี๋ยวเราเดินทางไปที่รถกันนะครับ ทุกคน แล้วก็อยู่ได้ที่นี่สักระยะนะครับ ใครที่มีโอกาสก็สามารถมาเที่ยวได้ครับทุกคน เดี๋ยวขอเดินทางไปที่รถกันก่อน บ๊ายบาย